การเดินทางที่นำเราไปยังจุดหมายที่ไม่เคยไปมาก่อน
ที่ไม่เคยไปเลย ตื่นเต้นมาก
และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่า นอกจากทางเครื่องบิน ทางรถ และการเดินเท้าข้ามไปเมียนมาแล้วนั้น ยังมีอีกหนึ่งรูปแบบการเดินทางค่ะ
อาจารย์ประเสริฐสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ประเสริฐ ประดิษฐ์ ประธานสภาวัฒนธรรมแม่ฮ่องสอน จะเป็นผู้แนะนำอีกวิธีการเดินทางข้ามแดนนั้นๆให้กับเรา
มันเป็นท่าเรือแบบที่คนท้องถิ่นเขาใช้กันป่ะ
เอ่อ นักท่องเที่ยวไง
อ๋อนักท่องเที่ยวค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาลงไปกันอย่างคอยาว
อ๋อ ในลำแม่น้ำปายน่ะเหรอคะ
ครับลำน้ำปาย
ค่ะ แต่เราก็คือก็แล่นออกไปอีก
เราแล่นออกไปอีก
ค่ะ
นอกไปต่างประเทศหน่อย
นี่นะคะ ตอนนี้ เรากำลังจะไปลงเรือ ที่บ้านห้วยเดื่อนะคะ เพื่อที่จะเตรียมนั่งเรือข้ามแดนไปฝั่งรัฐ กยาค่ะ
ปกติตรงนี้เป็นท่าเรือท่องเที่ยวครับ ของกรมเจ้าท่าเขาดูแลอยู่
อืม ค่ะ
และเป็นท่าเรือที่เราจะเดินทางลงไปพม่าด้วยตรงนี้ครับ
และจะเป็นวิถีข้ามแดนแบบไหนไปไม่ได้ นอกจาก
ฮะ หลังคาเลยเราไม่มี เห็นไหมล่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหยียบตรงไหนดิเนี่ย
แม่น้ำปายมีต้นกำเนิดมาจากทิวเขาถนนธงชัยและทิวเขาแดนลาว ไหลผ่านอำเภอปาย ปางมะผ้า และอำเภอเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อนลำน้ำจะพาดผ่านเป็นรอยต่อพรมแดนทางธรรมชาติ และไหลออกสู่แม่น้ำสารวินในประเทศเมียนมา และลำน้ำปายนี้เองที่จะพาคณะเราเดินทางสู่จุดหมายปลายทางในเขตรัฐคยา
ที่ไม่เคยไปเลย ตื่นเต้นมาก ไปแล้ว ว้าย
อาจารย์ประเสริฐบอกว่าแม่น้ำปายจากท่าเรือห้วยเดื่อทะลุออกแม่น้ำสารวินในเมียนมาเป็นระยะทางทั้งหมด เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร
เหมือนเราเราเรียกได้ไหมว่าอันนี้คือการคมนาคมแบบวิถีชายแดนแม่ฮ่องสอนกับรัฐกะยา
ใช่ครับเรียกได้เลยเพราะว่าตั้งแต่อดีต ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดเขาก็ใช้เส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางคมนาคมอ่าบางทีก็ หน้าฤดู อ่า ปลูกข้าวทำสวน ก็อพยพมาทางนี้ มาทำไร่ทำนาพอได้ข้าวก็ขนข้าวกลับไปบริโภคทางโน้นไปไปมามาอยู่เงี้ยครับสมัยก่อนไม่มีเรือยนต์เขาใช้เรือถ่อครับ
ค่ะ เรือถ่อ
อ่าเรือถ่อ
ก็คือพายถ่อพายไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช้ใช้ไม้ถ่อยาวๆด้ามยาวเนี่ยครับด้ามพายเนี่ยถ่อเอา อ่าแล้วก็ไปขนส่งสินค้าไปขนสินค้าทางฝั่งพม่า
ค่ะ
เอาเรามาจำหน่ายที่แม่ฮ่องสอน
แสดงว่าเหมือนคนแม่ฮ่องสอนเนี่ยเวลาจะค้าขายมันจะมากับพม่าจะง่ายกว่าจากกรุงเทพถูกไหมคะ
ง่ายกว่ากรุงเทพง่ายกว่าเชียงใหม่ครับ
ง่ายกว่าเชียงใหม่ด้วย
เพราะเชียงใหม่เนี่ยสมัยนั้นน่ะใช้เวลาหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ
ไปสิบห้าวันกลับอีกสิบห้าวันกว่าสินค้ามันจะมาถึงที่แม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ
แต่เราเราลงพม่าเนี่ยลงไปที่สารวินเนี่ยใช้เวลาแค่เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ลงไปห้าวันขึ้นมาอีกเจ็ดวันก็แค่สิบสองวัน
แต่วันนี้เราจะใช้เวลาแค่สามชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม แต่เอ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะ ว่าจะเข้าเขตของเมียนมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปถึงเส้นแบ่งเขตครับ
เหรอคะ
ในอดีตไม่มีเส้นแบ่งเขตมันเป็นวิถีชีวิตของคนสองฝั่งเนี่ยไปไปมามาเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกัน
ค่ะ
นะครับ
และเราก็แวะจอดครั้งที่หนึ่ง
เขาขอติดเรือไปพม่าด้วย มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันอย่างเงี้ยช่วยเหลือกัน <laughs>
การล่องเรือครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นหลักฐานของการมีอยู่ของชุมชนตลอดลำน้ำปาย
สะพานไม้ไผ่ ชาวบ้านสร้างกันเองใช่ไหมคะอาจารย์
และการแวะจอดครั้งที่สองของเราคือด่านทหารด่านสุดท้ายของไทยก่อนล่องเข้าสู่น่านน้ำเมียนมา
ตอนนี้เรากำลังเข้าเขตพม่าแล้วครับ ตรง สุดเขตเราเรียกว่าแม่สุยอูต่อไปเราพูดภาษาพม่านะ <laughs> อยู่ข้างในครับเดี๋ยวต้องเดินไปบอกที่ด่านข้างในครับ เดี๋ยวพี่พันธุ์จะเดินไปเองไปเราจะเดินไปดูร้านค้าเขาหน่อยก็ได้ไป ไป
อ๋อ จำพี่พันธุ์ได้ไหม คนขับเรือของเรา ใครจะรู้จักวิถีข้ามแดนแม่ปายได้ดีเท่ากับคนกุมบังเหียนหางเครื่องเรือคนนี้
อยู่ทหารพม่านะบางชุดเขาก็ดี แต่บางชุดถ้าเวลาเขาเปลี่ยนชุดหรืออะไรเนี่ย มันจะ ต้องไปช่วยงานเขาบ้างอำนวยความสะดวกให้เขา ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่สะดวกด้วย
และที่นี่เองที่เราได้พบว่าในอนาคตอาจจะมีการเปิดถนนเส้นใหม่ที่เชื่อมแม่ฮ่องสอนเข้าสู่รัฐคยาของเมียนมาโดยที่ไม่ต้องใช้แม่น้ำปายในการล่องเรือเข้ามาอีกแล้ว
ถ้าเริ่มจากนี้ไปเข้าหน้าแล้งนะครับน้ำมันก็จะลดลงเรื่อยๆมันก็ค่อนข้างจะไปยากหน่อย ก็พอไปได้แต่เราก็ต้องลดน้ำหนักลง จากเมื่อก่อนถ้าน้ำเยอะเราก็ไปสักแปดเก้าคนได้ อย่างช่วงนี้ไปก็ห้าหกคน ถ้ามีนาเมษาก็สามสี่คนประมาณนั้น มันก็จะได้เดิน เป็นบางช่วงอย่างที่เห็น
เนี่ยสะพานนี้เพิ่งสร้างเสร็จ เนี่ยสร้างเสร็จเมื่อ สักสามสี่เดือนนะครับ
จุดประสงค์ของสะพานนี้คือ
พระพม่าตั้งใจที่จะเป็นเส้นทางคมนาคม เส้นทางบก เพราะว่าพอถึงเดือน เดือนมีนาเมษาเนี่ยน้ำมันจะแห้งมาก
ค่ะ
เรือไม่สามารถที่จะขนส่งที่จะเดินทางได้
อือฮึ
เขาก็เลยจะใช้เส้นทางเนี้ยทางรถเนี่ยพม่าก็เลยปรับถนนกำลังปรับถนนมาอยู่เส้นนี้ครับ
ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีค่ะ เพราะการล่องแม่น้ำปายไปเมียนมาคือวิถีการเดินทางข้ามพรมแดนที่คลาสสิกสุดแสนจะบรรยาย มันคือประวัติศาสตร์การเดินทางของปู่ย่าตาทวดของเรา ที่ยังคงใช้กันมาอยู่จนทุกวันนี้ ถ้าต้องถูกแทนที่ด้วยการข้ามแดนทางรถปกติ คงจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอีกแล้วสินะ
เดินประมาณกี่เมตรนะคะอาจารย์
เอ๊ะนิดเดียว ร้อยเมตรไม่ถึง สองโลสองโล มีของอะไรเปียกน้ำไหม
ในที่สุดเราก็ต้องลงเดินกันจริงๆค่ะ เพราะแก่งที่เรือจะผ่านอันตรายเกินกว่าจะให้พวกเรานั่งไปด้วยได้ เรือจะไปรับอีกฟากหนึ่งของป่า
ถอย ถอยครับเรามาผิดทางครับ
เหรอคะ
ผิดทาง ต้องถอยกลับครับ แต่ผมพาคณะหลงทางแล้วครับ
เราผ่านแก่งอีกแก่งซึ่งก็ต้องลงเดินเช่นกันเหตุเพราะอาจารย์และพี่อำพันธ์ไม่อยากเสี่ยงให้เรือแตกกลางลำแต่ครั้งนี้ไม่หลงแล้วค่ะ อาจารย์เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนถ้าหน้าแล้งก็ต้องลงเดินเหมือนกัน และแล้วในที่สุด
ตรงนี้เขาเรียกว่าสมปลายครับ เรากำลังล่องลงมาทะลุสารวินแล้วครับ ใช้เวลามาประมาณสามชั่วโมงเศษ
จุดหมายปลายทางคือหมู่บ้านหยัวติด
แต่เดิมก่อนที่จะเป็นเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ย
ค่ะ
ที่ยังไม่เป็นเมืองจริงๆเนี่ยนะสมัยนั้นนะ ชาวไทยใหญ่ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ไปมาหาสู่กัน
ค่ะ
พี่น้องชาวทางบ้านใหม่สารวินนะก็ไปแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนก็มาที่นี่ คือมันมีการค้าขายทางเรือต่อกันเนี่ย มันก็ไปมาหาสู่กันตั้งแต่สมัยนั้นแหละครับ
หมู่บ้านหยัวติดหรือบ้านใหม่สารวินมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมความเป็นอยู่หลายอย่างที่สะท้อนภาพบ้านเมืองในภาคเหนือของไทยเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่แล้วเราก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนจากสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาเหล่านี้ นี่คือบ้านเมืองชาวพุทธไทยใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย เจ้าอาวาสหลายท่านที่เราได้พูดคุยด้วยต่างก็ล้วนแล้วเคยมีประวัติการใช้วิถีข้ามแดนทั้งผ่านลำน้ำปายหรือแม้กระทั่งการเดินเขาเพื่อข้ามไปยังฝั่งไทย ไม่ต่างอะไรกับน้องนางแงที่ร่วมเดินทางมากับเราเมื่อเช้านี้
อืมก็คือตอนแรกเกิดในรัฐคยา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองไทย
ย้ายไปอยู่เมืองไทยตอนนี้ก็หนูก็เป็นคนไทยค่ะ
น้องนางแงกล่าวชัดเจนว่าตอนนี้เธอก็คือคนไทยคนหนึ่งแต่เพราะความลำบากในรัฐคยาสมัยก่อนจึงทำให้เธอตัดสินใจทิ้งบ้านเกิดที่หยัวติดแล้วไปตั้งรกรากในแม่ฮ่องสอนถึงสามสิบปี
เมื่อตอนไปใหม่ๆนี่ก็ลำบากเหมือนกันค่ะ ก็ต้องหาช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็ไปมีครอบครัวแล้วก็ไปช่วยหาตังค์ ส่งลูกเลี้ยงลูกอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ลูกก็โต ละ
พออยู่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสกลับมาที่บ้านบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะ เพิ่งมา ปีแรกค่ะ
ปีนี้กลับมาปีแรกเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงที่ที่กลับมาแบบได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะจากที่เรากลับออกไป
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็เยอะค่ะเมื่อตอนหนูออกไปก็หนูก็ยังน้อยค่ะ หนูก็ยังไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ หมู่บ้านก็ยังไม่เจริญค่ะ แต่ตอนนี้ก็เจริญแล้วค่ะ
อืม
ความเจริญที่เข้ามาสู่ตัวหมู่บ้านอาจไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้วัดถึงความเจริญในเส้นทางคมนาคมข้ามพรมแดน แต่ถึงแม้วิถีข้ามแดนลำน้ำปายอาจไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับวิถีอื่นๆแต่มันก็แสดงให้เห็นถึงวิถีแห่งวัฒนธรรมความเป็นอยู่ระหว่างพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่มีร่วมกันมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลสิ่งที่เราได้แลกเปลี่ยนกันมาช้านานไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้เพราะนั่นคือสายใยความผูกพันไร้พรมแดนนั่นเองค่ะ